กลับมาเจอกับเราอีกครั้งนะ ซึ่งผมหา map ที่จะมาเราเกรียนนะครับ เกรียนนะครับ ผมรู้ว่าผมจะเกรียนอะไรละ ผมรู้ละ ผมจะทำให้สนุกนะ แค่พอเห็นหน้าเนี่ย ผมรู้เลยว่าผมจะใช้ปืน sniper วันนี้ในการ ฆ่านะครับ ซึ่ง Area 51 นะครับ มันก็ มีมาอยู่นะครับ ซึ่งมันเพิ่มมาคือเพิ่มอาวุธใหม่มา2อัน เพิ่ม killer มา2อัน แล้วก็เพิ่มตามมา2อัน พร้อมกับเพิ่ม เซิร์ฟเวอร์ VIP Command เหมือนคำสั่งเลยนะ แล้วก็เป็นอัปเดตที่ V 16.0 ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดอัปเดตเมื่อวันที่ 12 วันที่ 10 ปี 67 นี่เองนะ ซึ่งราคาเซิร์ฟเวอร์ VIP ก็ไม่ต้องเดานะครับว่ามันราคากี่บาทแล้วมันไง มันก็ต้องเสีย Robux อยู่แล้ว 10 Robux เอง สภาพ Robux ผมไม่มีเลยครับ หมดตูดเลย ซึ่ง ผมอยู่แค่ม.1 เองนะผมแค่ทำคลิปให้พวกคุณสนุกเฉยๆ แล้วผมก็ฝากถึงพี่ๆ หรือน้องๆทุกคนที่ดูคลิปผมด้วยนะครับว่า เราทำคลิปเราไม่ได้หวังผลประโยชน์แต่เราหวังแค่ให้พวกคุณสนุกเฉยๆ เอาเราพูดมากแล้วเรามาเล่นเกมก่อนดีกว่า Enter เข้าเกมเลย Enter เข้าเกม พร้อมกับโหลด สุด cool เอาแล้วนะครับ รอให้มันโหลดภาพก่อนซึ่งเพลงที่ผมจะมาเปิด ผมว่าผมปิดเพลงดีไหมเนี่ย โอ้โยปิดเพลงไปเลย ประมาณนี้พอก็คงจะได้อะ แชท เรามาดูซิว่า อันสุดท้ายอันนี้ Area 51 Store จะมีใครรอไหม มีคนรอฮะ ซึ่งผมจะไม่รอครับ มีโหมดใหม่เข้ามาคือโหมดติดเชื้อ ก็ Killer Mode ภารกิจของเราคือ เราจะมาลองเล่นโหมดใหม่อยู่นะ เพราะว่าโหมดพวกนี้มันคลาสสิกอยู่แล้ว ซึ่งผมจะเล่นโหมดนี้นะ มาดูซิว่าเราจะได้เป็นฆาตกรไหม หรืออาจจะได้เป็นคนดูที่ดูพวกเขาเล่นกัน หรือเปล่า เรามีพออยู่ 2,077 นะครับ อ้าวครับ นี่ครับ รอเจอพวก อันนี้น่าจะเป็นมอนนะ เฮ้ยเลือดนายจะหมดแล้วเพื่อน เราจะมาติดชีวิตคู่กายคนนี้ครับ ยิงดิ ไม่ตัวนั้นอ่ะ ยิงด้วย เฮ้ย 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 เอาเฮ้ย เฮ้ย เอาแล้ว เขายิงแบบ headshot เลยทุกคน โคตรตึงอ่ะพี่ชายคนนี้เขาเอาจัดอ่ะ เหลือกี่คนเนี่ย มาดูหน่อย คนนี้เขาทำอะไรเนี่ย เขาเหมือนจะหลบอยู่บนกำแพงนี้เพื่อไม่ให้ฆาตกรมาหาเขานะครับ ไม่สิเขาปิดกำแพงนี่หว่า ถ้า Slender Man มันน่าจะเอาหนวดเข้ามาข้างในนี้ได้ มีอยู่รอดอยู่2คนเอง เขาโดนมือจับแล้วเอาแล้วไม่ เขาตายไปที่เรียบร้อยไม่ เหลือนายคนเดียวแล้วคาเคน แต่เสียดายเราไม่สามารถ ดูฆาตกรได้เลยขอลองเปิดเสียงให้มันชัดๆสิต้องการฟังเสียงเต็มระบบ นายคนเตือนนะ มันเห็นเองแล้ว นั่นน่ะมันเห็นเองแล้ว ไม่มันเห็นเองแล้ว เกือบไปแล้ว ฆาตกรสามารถมาได้เอาแล้วไม่ ทำไมมือมันไม่จัดตรงเกมพูดเองวะโธ่ ยิงเขาได้นะ ฆาตกรบางคนมีเพิ่มไม่ใช่หรอไม่อย่าจับมือไม่ยิง มันสมมติมันค่อยๆไต่เรา ต่อเราไปเรื่อยๆหนีเอื้อ ฆาตกรชนะ แล้วก็ ผู้รอดชีวิตทุกคนก็ได้ทำการตายไปที่เรียบร้อย GG เพื่อน GG เช่นเดียวกัน โอ้โหเลิกฆาตกร Killer 516 4อันนี้คือการเปลี่ยนตัวอวตารของผมนะ จะดูแบบ นี้หน่อย เราใช้ R5 หรือ R16 นะถ้าจะไม่ผิด เราจะได้เป็นอุ้ยมนุษย์ผู้รอดชีวิตสิ ภารกิจแรกของเราคือไม่ต้องพูดอะไรมากครับหาอาวุธก่อนเลยอาวุธเราอยู่ไหนวะ จะได้ว่าฆาตกรจะมีคนเดียวก่อนแล้วมันก็ค่อยมีอีกคนนึงถ้าจะไม่ผิดตัวนี้เติมน้ำได้นี่ เสียดายเติมน้ำไม่ได้ หมวดนี้เติม น้ำไม่ได้แล้วก็ปืนนี้เวลาเราเอามาไม่จำกัดด้วย นายเห็นอะไรนะ ข้างล่างมันมีของดีไหม โอ้ยมีของดีเลยเดี๋ยวนะ โอ้เพื่อนกายเรามา มันไม่มีของดีเพื่อนยาดีกว่า ฆาตกรมันอยู่ตรงไหนวะแต่มันไม่เห็นมาเลย อย่าพูดเดี๋ยวมันมาสิ ไม่หรอก เดี๋ยวมันคงมาเองแหละถ้ามันไม่เพิ่มจำนวนประชากรของมันให้มาต่อสู้ร่วมช่วยเหลืออะไรอะ เฮ้ยมึงใครเนี่ย ยิงมันยิงมันยิงมันยิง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  ยิงมันเฮ้ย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 ไม่ใช่แล้วแบบเนี้ยมันต้องพุ่งมาชัวร์เลย นั่งไงบ้างละ ยิงยิงยิง มันอึดใช้ได้เหมือนกันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวจะแตกหัวจะเละ เราเจอฆาตกรตัวแรกแล้วนี่มันเหมือนหมวดอะไรวะไอหมวดที่เราต้องฆ่าเยอะๆอะภาษาอังกฤษจำไม่ได้แล้ว โห ดูมันทำดิเอ้ยอย่าเล็งฉันโอเคมันหนีละ ภารกิจเราหาปืนนะเขาเอามาจากตรงไหนอ่ะเอ้ยอันนี้ปืนเราดีกว่าเอามา อย่าเพิ่งกิน มันคงไม่มีเยติแถวนี้หรอก ได้ยินเสียงคุณยายแกนี่นะเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรวะไอ้ตบเปี้ย ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ <laughs> ถ้าคุณยายแกนี่มาจริงอ่ะ ตรงนี้เหมือนจะ <coughs> ไม่มีนะ ข้อดีนะพอดีลืมบอกไปนะครับว่าเสียงผมอาจจะไม่ค่อยดีหน่อยเพราะว่าทำคลิปโอ๊ย ชนะเฉย ก็เสียงผมอาจจะไม่ค่อยดีเนี่ยเพราะว่า ทำคลิปไปเมื่อกี้แล้วเสียงจะเจ็บคอ แต่ผมไม่สนใจผมจะทำให้พวกคุณสนุกให้ได้ ผมว่าเราควรเกรียนว่ะมันคิดว่าอะไรวะ Best Chicky ever is d ใช่เพื่อน แล้วคนนี้เขาชื่อว่าเผาไหมเหรอ ทำไมเขาเติมตัว R double R เราจะได้เป็น คนดีสีประจำชาติชาติเจริญ เฮ้ยเฮ้ย เราเจอปืน เฮ้ย sniper เอ้ามันลบปืนได้เหรอ เอ้าเขาปรับใหม่แล้วโถเอ้ยตอนมาใหม่นี่เขาไม่ปรับนะ ได้ sniper หัวจะล็อกหัวฟรีไฟไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่คนละอันละ ผมว่าผมมาฝั่งนี้ดีกว่านะ เสียเงิน100 บาท เราต้อง teleport กดตัวนี้เลย ไม่ลองก็ไม่รู้อ่ะอยากลองเสียดู บ๊ายบายแล้วเพื่อนโชคดี มัน teleport ให้ไหมเฮ้ย teleport ละ teleport ละ โอ้ยเสียเงิน100 บาทก็คุ้ม ห้องนี้มันควรจะมีกุญแจ กุญแจ กุญแจ เอาเวทของ
มีตังค์อยู่ในนี่แต่ว่าสั่งก็ได้ก็ได้
อ๋อ มันให้เอาเวเคนปืนนี่หว่าโหแล้วใครจะไปรู้ล่ะ เอาเวเคนปืนที่นี่เหรอ เดี๋ยวไม่เป็นไรผมมีอาวุธแล้ว ใครมาผมยิงให้หมดอะคอยดู ผมจะน็อกหัว ให้มัน one shot มันจะมีฆาตกรใหม่มา เอ้ย ปืนนี้ก็พอได้อยู่ มีคนมาแถวนี้ด้วยสินะ แสดงว่าฆาตกรมันต้องอยู่แถวนี้ชัวร์เลย ถ้ามันไม่เปิดประตูเองมันจะไปเปิดได้ไงล่ะ เอ้ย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  อันนี้ปืนดีเลย you cannot test บ้าเอ้ย มี game pass แต่เอาปืนไม่ได้ บ้า อ้าว แต่ฆาตกรตาย สรุปคือเจอปืน game pass แต่มี โอ
เดี๋ยว้ไปเล่นมันสิวน่ะไปจับมันดูแทะ ฮะมันไหลสมอง
ขอโทษครับ ไม่เป็นไรนะครับ เรามีคุณแม่ที่ดีอย่างนี้แล้วก็ภูมิใจแล้วล่ะครับ
ต้องมาภูมิใจ
<laughs>
มายุ่งกับ
เอาทำไมล่ะ เราอุตส่าห์เป็นแม่ลูกกัน โอเคนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียสมาธิ เราจะ อัดคลิปไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเล่นเกมให้มันเสร็จ ครั้งนี้ใครเป็นฆาตกรวะ ไออันนี้โหมดติดเชื้อหรือโหมดอะไรเนี่ย ฉันเล่นถูกโหมดไหมเนี่ย เราตายเราต้องไปเล่นโหมดติดเชื้อดิ
มันว่า มันเปิดม่านนี่มาแล้วมันมาเปิดอันนี้ครับไม่ออก
อือฮึ
แล้วมันเอาไปได้ไหมมันวะ
ก็ไม่รู้สินะ
มันจะเป็นมือแม่นาคเหรอ
มันคงไม่เอาไปหรอกนะ มันจะเอาไปได้ยังไงนะ โอเคนะ ตอนนี้เอ้ยโอ้โห ตายโคตรอนาถเบคอนโดนพัดลม อันนี้มันโหมดอะไรวะ โหมดทำโหมดฆ่าฆาตกรนี่ไม่ใช่โหมดติดเชื้อ บ้าเลยเดี๋ยวขอเล่นตาในสไลด์ก่อนแล้วกันนะ เบคอนตายอนาถเลย มันเป็นโหมดอะไรวะ ไม่ใช่ติดเชื้อนี่เนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยก็ว่าทำไมมีเงิน 2,000 เคยเล่นมาแล้วด้วยวะ ใครเนี่ย โอเคเพื่อนเราตายไปแล้วเราคนหนีก่อน เราไม่สู้เราไม่สู้เราไม่เสี่ยงแล้วเราเสี่ยงเราจะตายเอา เราต้องหาอาวุธปืนที่ดีข้างล่างนี้ไม่มีแล้วเหรอ เรามันคงไม่มาหนักข้างบนหรอกมั้ง อุ้ย เดี๋ยวฉันจะไม่ต้องปิดดีกว่า เฮ้ยน่ากลัวจัง ตรงนี้มันควรจะมีคนอาวุธไปแล้วแหละ เอเราอีโวอาวุธก่อนก็ได้ฉันไม่อยากเสียเงินซะด้วยสิ อาวุธ game pass มีแค่ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะฉันได้ยินเสียงเหมือนคนพ่นเอเลี่ยนอันนี้หมดติดเชื้อเปล่าเนี่ย ไม่รู้เราควรเปิดอันนี้ไหม เปิดไง open โอเค เล็งได้ อันนี้มีกล้องวงจรปิดเราสามารถดูได้ด้วยนะ แต่โหมดนี้กล้องวงจรปิดไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ใช่สิมันควรจะมาฝั่งนี้ มันต้องมีปืนดีแน่เลย ห้องนี้ห้องของไอ้เจ้าตัวฉายเลเซอร์ใหญ่เปิดตัวนี้ด้วยหวังว่าเจ้านั่นไม่มานะ เราต้องเตรียมอาวุธไว้ก่อนถ้าเราไม่เตรียมเราก็ตาย ตรงนี้เป็นห้อง เราเสียเงินชุดเกาะชัวร์เลยตอนนี้จะไม่เสียกัน50 บาทเอง มันจะมาหรือเปล่าวะกลัวจัง มาจริงก็หนีสิครับไม่มีอาวุธ มาจริงก็หนีสิครับ จะให้ผม ยืนแบบสตันได้ไงล่ะ ทำไมเสียงมันเงียบวะ คนน่าจะเหลือน้อยฮะ คนเหลือน้อยแบบนี้ไม่มีไม่ดีเลย ป่าก็จะหาอาวุธไม่เจอเลย เดี๋ยวนะแต่ว่ามันไม่ใช่ละมันเงียบแบบนี้มันคนดักจากข้างบนชัวร์ เฮ้ย มันจะได้ยินเสียงก็ตรงนี้แบบไม่ได้ ผมว่าไม่น่าใช่เอ้ยเราเจอเพื่อนไม่ใช่ หวังว่าเราคงไม่มีเพื่อนกันนี่ตรงนี้ได้อยู่ ใช้กล้อง เดี๋ยวนะฉันว่ามันไม่ใช่ละ ทำไมมันเงียบจังอ่ะ บางคนอยู่ในสักที่หนึ่งแน่นอนเลย ไม่ดิเพื่อนเราน่าจะกำลังใส่เด็กกับมันอยู่ ตรงนี้เหมือนจะไม่มีใครมาเอ้ยอาวุธ ห้ามหยิบมากกว่าหนึ่งอันขึ้นไปถ้าเราจะต้องหยิบท่อนหยิบมากต้องหาปืนนั้นแล้ว ปืนนั้น ไม่ใช่นะมันลูกซองไม่มีใครไปเอา ได้ยินเสียงอยู่แสดงว่ายังมีคนรอดอยู่ ต้องรีบแล้ว เฮ้ยปืน ถึงไม่ใช่จะอยากได้แต่มันจะไม่เอา เราจะต้องเอาปืนนั่นสิปืนเกมพาร์ท มันไป spawn อยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวสิ ขนาดตอนนั้นเรายังไม่ได้ไปเลย เดี๋ยวนะแต่ว่ามันไม่ใช่ละมันต้องมีใครมานะ โอเค ฆาตกรคนนี้เก่งมากเลยนะของข้าคนเสลียดเป็น ผักปลาเลย อุ้ยดูเราคนเดียวจริงด้วย นี่สิครับเราอะไร ไปช่วยคนด้วยช่วยมันด้วยช่วยมันด้วย ปิดประตู ถ้าเราไม่วิ่งแล้ว เฮ้ยมีคนเห็นแล้ว มันเอาคนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันจะตาย ว่ายังไงแล้วก็คนไม่รอดจากมันยังไงแล้วคนจะเละอยู่แล้วยังไงเราคนเละยังไงเราคนเละยังไงเราก็คนจะเละ เราไม่รอด มันใช้ไอ้บีบในการบินรอดดูตรงนั้นถ้าจำไม่ผิด แล้วมันเล่นเราด้วยแล้วมันเหลือกี่คนเนี่ยโอ้โหเหลือโคตรเยอะ เขาหนีแล้วนะ เราตายเหมือนจะใช้เทคนิคในการฆ่าทีละคนแล้วก็ใช้แรงจูงใจในการฆ่าโอเคผมบอกพวกคุณแล้วผมจะไม่เล่นโหมดนี้โหมดฆ่าฆาตกรดีกว่าเราต้องเล่นโหมดติดเชื้อสิ โหมดติดเชื้อเหมาะสุดแล้ว ก็เหมือนกับโหมดเนี่ย ไม่โหมดติดเชื้อสิก็ว่าทำไมแปลกๆเมื่อกี้แล้วเข้าโหมดอะไรวะ เมื่อกี้โหมดฆ่าฆาตกรนี่ โหมดนี่เข้าผิดโหมดก็ว่าแปลกๆ โอเคเราเกิดมาเราไม่ได้เป็น killer เหมือนเกมจะเลื่อนไปตั้งนานแล้วโอเค เราต้องหาของ หาของ <coughs> บาร์แม็กก็เคยฟาร์มไปแล้ว ก็อาจจะอยากฟาร์มหน่อยข้างล่างนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอ บ้าเอ้ย ฉันไม่มีอาวุธที่จะต่อสู้กับพวกมันเลยพวกมันเป็นผู้ติดเชื้อมันได้เชื้อมาจากไหนวะเอ้ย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 เปิดมาเราโดนแคมป์ทุกคน เราตาย <laughs> ตายไม่เป็นไรโอ้โหเกิดนี้ ดีนะไม่มีใครปิดประตูแต่ปิดประตูนี่คือต้องเลี้ยวแหละมันคงไม่มีใครมาเปิดประตูหรอกโอเค ไหนๆก็ได้เป็นฆาตกรแล้ว เราน่าจะมีเรดาร์ตรวจจับชื่อสีเหลือง นะ โหคนเยอะขนาดนี้เราสู้ไม่ไหวหรอก เหมือนมันจะลงไปข้างล่างอ่ะเราค่อยตามมันไปทีหลังนี่ เอ้ยมันคนมาฝั่งนี้แหละ ถ้ามัน ถึงห้องเจ the killer ห้องเจ๊บอ เดี๋ยวนะฮะมันโดนได้ไงเดี๋ยวนะใครฆ่าวะ เฮ้ยกำลังเสริมมา ดิฉันช่วยเอง อีแน่อีแน่โอ้ยเฮ้ยโดน damage เอื้อตายไอคนนั้น โอเคมือจะเอ๊สามารถกันกระสุนได้แต่ไม่ค่อยอะไรหรอก เดี๋ยวนะฉันว่ามันมาว่ะมันคนได้ยินเสียงฉันแล้ว โอเคยังไม่ตัวมันจะทำการเอานี่ออกไปนะ ให้มันไปเอง โอเค เราจะมาปิดคันนี้แทนนะ โอเคปล่อยให้มันไปนะเพราะยังไงเราคงจะสู้มันไม่ได้ เราต้องดักคนนี้ไว้นะแล้วคนเนี้ย แล้วเอาเอ็มไม่ไปดักล่ะอ๋อลืมไปมันอยู่ข้างบนดีกว่า ข้างบนนั้น เห็นใช้ได้นะ ปืน AK47 เดี๋ยวมันมาฝั่งนี้ชัวร์มันต้องดักเอาไว้ บ้าเอ้ยดิฉันไม่ได้ลืมไปตัวนี้เหรอ มีตัวนี้ไปแล้วว่าละเชียว โอเคมันคิดว่ามันควรจะไปห้องฝั่งนู้นแนะนำนะถ้ามันปิดกลับแล้วก็จะปิดกลับ ประมาณตัวเนี้ย แนะนำมันจะปิดกลับให้หมดเลย จะปิดให้หมด ปิดให้หมดนะ ตรงนี้ก็ด้วย เหตุผลที่เราไม่ปิดตรงนี้ เราปิดตรงนี้ด้วย มันคนย้อนกลับใหม่แล้วเขาทางนั้นอ่ะมันต้องกลับมาฝั่งนี้แล้วก็จะโผล่ฝั่งนู้น เพิ่งรู้ว่าเนี่ยมันต้องไปอัปเกรดอาวุธมันต้อง teleport ด้วย อัปเกรด อัปเดตใหม่แล้วไม่ดีเลยอ่ะ ไปไหนกันหมดเนี่ยทุกคนมาหาผมกันก่อนได้ไหมผมต้องการแบบเอาเลือดของผมไปซดเลือดอ่ะ ไม่ดิชีวิตจริงเราอาจจะต้องหนีจากมาแล้วเพราะมันเป็นโรคจิตแต่ในเกม เราก็พูดได้การกระสุนเผื่อมีหน่วยสว่านมา เฮ้ยใครเนี่ย เราเจอ หัวหน้าโจรสลัดที่เขาถืออะไรวะเนี่ย พร้อมกับ ตัวกลิ่นปาดมรณะที่ เอ้ยเห็นแล้วอยู่ข้างบนพร้อมกับไอ้ตัวกลิ่นปาดที่แบบว่า damage แรงมากทำไมผมโดนมาฝั่งนี้ ย้อนไปทำไมอ่ะ เราตามเขาก่อนเราตามเขาไปก่อนดีกว่าเรายังไม่รู้ว่าเขาจะไปไหนนะ ไปไหนเนี่ย อ่ะเราก็ย้อนกลับ หลบยังไงเนี่ยมันขึ้นไปข้างบนมันต้อง ไม่คือทางนั้นอ่ะมันออกไปได้มันต้องออกจากฝั่งนี้อย่างเดียวเว้ยมันเคยเจอ หรือว่ามีทางลัดวะไม่ดิถ้าทางเนี้ยใช่เลย ทางเนี้ยเราต้องรีบไปตามเว้ยใช่ มันเคยมาฝั่งเนี้ย ลงตรงนี้ได้มันน่าจะมาแหละเอ้ยโอ้โหปืนนี้อยู่แล้วเหรอไม่เจอ แต่ว่าเจ้านี่มันคงจะเอาปืนนี้ไม่ได้ดิ ดักทางไว้ดีกว่า เฮ้ยฉลาดนะเนี่ย ฉลาดนะเนี่ย เรากระโดดตรงนี้ไม่ได้เหรอ แล้วก็ไม่ได้เล่นเกมเก่งเลยขนาดแล้วนะ เฮ้ยมันหนีไปแล้วอ่ะ <laughs> ว่าเราจะไม่รอดว่ะกี่ปากมาแล้วละเรียบร้อยเละเป็นขี้ <laughs> เละเป็นขี้หมดเลยเขาบอกว่าไอ้ปืน sniper อ่ะมันคือหนึ่งในดวงใจของฉันเลยก็ มันบอกประมาณเนี้ย มันน่าจะรีผู้ติดเชื้ออันดับหนึ่งทำ damage ดี game pass ผมก็มีหมดแล้วนะ มี จะให้เลือกคุณมากกว่าถ้าคุณเล่น Survival คุณจะมีน้ำยาฟูรัน ทีเป็นฆาตกรเอ้ยทีเป็น Survival ไม่เจอทีเป็นฆาตกรเจอ อยากจะใช้ปืนนั้นแล้วว่าถ้าผมไม่ใช่ผมจะไม่อ่อนนะ20 นาทีที่ผมอัดมานี่ผมได้อะไรเนี่ย โอ้โหปืนนี่เหมาะเลย ตึงจัดอะผม เล็งได้มันน่าจะมาจากฝั่งนี้ไปสิ เฮ้ยได้ยินเสียงแบบนี้ไอ้กวางมาชัวร์เลย ว่าเรามันมาว่ะ เอ้ยไง เอ้ยโดน เอื้อ เฮ้ยโดนระเบิดยังไงเนี่ย โอ้ยดีนะเราไม่ตายเดี๋ยวนะปืน เฮ้ย ยิง แนะนำผมเก่ง แต่ว่า มันลดเร็วมากเลยนะ ไม่ได้การแล้วต้องหนีละ เฮ้ยตายหนึ่งคนละ โอ้โหเกิดนี้ใหม่มันใช่สปอนไหมปะเนี่ย ไม่ โดนกู ไม่ได้การละอ๋อต้องตั้งรับไว้ตั้งรับไม่เหมาะหรอกโอ้โหแล้วมันเกิดบ่อยมากเลยนะ มันน่าจะเล็งเราโอเคเกิดอย่างนี้ โอเคมันน่าจะเจ็บหนักนะ โอ้ยโอ้โห M bot ไม่ใช่ โอเค The Sniper is NW ไม่ได้การละ มันเกิดบ่อยมากเลยผมต้องหนีอะ ไม่ดิ โอเค โอเค มันไม่ปิดตรงนั้นถ้ามันฉลาดพอไปหลับคนโน้นนะ มันจะไม่ปิด มันจะปิดไว้ตรงนี้แทน เยี่ยม อุ้ย ครับรออะไร เฮ้ย ไปดิ ไปไปไปกูไปแล้ว มันมาแล้ว เห็นนะ ไม่ได้ว่ะ ถ้าผมตายผมก็ไม่เสียดายนะ เพื่อ โอ้โห มันเล่นไปป่ะเนี่ย ไม่มีปืนหนักเลย ถ้ามันดักตรงนี้เอ้ยฉลาดนะ แต่ว่านายยังไม่ฉลาดมากพอนะ แต่ผมว่าผมโดนเกรียนชัวร์เลย ต้องฆ่าเหรอถ้าเราไม่ฆ่าเราก็โดน เจ็บเกิน ผมว่าเรารู้ละ ถ้ามันจะยิงอ่ะผมต้องดักโอเค รอดักเว้ยผมรู้ละ เราต้อง อะไรเนี่ย นี่เป็นไง ดักเลย เฮ้ยไม่โดน <laughs> ไอคนนี้มันน่าจะ เล่น อาจจะไม่เก่งอะไร แต่มันรู้ตำแหน่งแล้วแบบโอ้โหแล้วมันเกิดตอนนี้ หนีดิรออะไร นี่เดี๋ยวก็ต้องไปฝั่งนู้น ไม่มันจะไม่กิน โอเคมันมา มันไม่ดัก โอ้โห ไม่ผมต้องดักเอาไว้ โอ้โห โอ้ยตรงนี้มัน <laughs> โอเค ไม่ได้การละต้องหนีละ7 คน โอ้โห สู้ไม่ไหวหรอกไปเนี้ย หนีดีกว่ามันเกิดที่เดิมแบบว่า โอ้โหแล้ว โอ้โห โอ้โหแล้วมันเกิดโอ้โห ไม่รู้ความสามารถมีอะไรไม่รู้อะ เฮ้ยมันเล็งเราอะเล็งเราเหรอเล็งเหรอ จะรู้เรื่องตัวเองด้วย น่าจะได้ว่ะแต่มันเล็งเราว่ะ เล็งผมเหรอ มันจะไม่ใช่นะ ยิงยิงยิงเข้าไปยิง น็อกเป้าน็อกเป้าไหมน็อกน็อกเกี้ยงเลยน็อกน็อก ได้โอ้ยโอ้ย ไอตัวนี้โอ้โห ใครฆาตกรเหรอต้องเรียกให้เป็นโอเคตายตาย ไอตัวนี้โอ้ยมันเล็งเราเหรอ มันเล็งฉันนะสิ ไม่มีใครเป็นสไปเดอร์แมนเลยเหรอ เฮ้ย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 มันไม่เล็งเราคนเดียว ไอตัว ไอ กบกระโดดนี่ชอบฆ่าเลย ตัวฆ่าชอบเลย เราสามารถใช้ตรงนี้ในการยิงได้นะ เช่นไอตัวนี้ถ้ามันไม่เล็งผมมันจะเป็นคนนี้แล้วก็ยิง อุ้ยแล้วฆ่าไปตัวหนึ่งนะ one shot โอ้เป็นคนฆ่า แตก <laughs> ตาย ตาย กระสุนเราจะหมดแล้ววะ ไม่อยากจะเสี่ยงไปเลยอะ คิดดีพูดไป ใช้ปืนยิงดีกว่านะน่าจะ ประหยัดกระสุนเอาไว้ เฮ้ย โอ้ยโอ้ย ห้องนี้มันปิดเอาไว้นะห้องนี้มันสามารถสปอนฆาตกรได้ โอเคมันยืนนะ พอเราไม่ถึงกูจะตาย โดน คนเนี้ยปิดเอาไว้ด้วย เนี่ยปิดให้หมดเลย ดักสปอนเอาไว้ มึงปิดเอาไว้ด้วยสิ มันจะเกิดบ่อยแล้วมันก็จะ ไปปิดตรงนี้เอาไว้ มันน่าจะมีใครดักอยู่ โอ้แล้วกิ๊บผิดที่กูผิดไปแล้วจ้า โอ้โห ไปแล้วกู ไม่อยู่แล้วครูบาช่วยกู โอ้โหเราดูมันปิดโอ้โหปิดรัวๆเหมือนมันรู้ว่าเรามา เออ วันนี้สิครับรออะไร ฟอร์ดาเมจเต็มเลย มันกระโดด
ไม่ต้องพากก็ได้มั้ง
มันมาแล้ว มันมาเปิดประตู ไอ้กว่าเดดมันดักหมดมันดักหมดเลย <laughs> ชนะเฉย
น้องม่อนมีใครเรียนพิเศษ
เกือบไม่รอด
น้องม่อนมีคนเรียนพิเศษไหมได้ถามใครบ้างไหม
ไม่มีเลย
นะ
ไม่มีเลย
ไม่มี
Yes sir นะครับตอนนี้อาจจะมีเสียงดังนิดหน่อยนะครับ
เรียนน้อยแล้วอีกอย่างหนึ่ง
แต่คงจะได้อยู่
ตารางเด็กเรียนพิเศษก็ยังไม่แจ้งผู้ปกครองมา
อือฮึ
น่าจะไม่มีใครมา
โอเค นะครับซึ่งวันนี้ก็เพียงพอแหละผมเป็นฆาตกร และแน่นอนฆ่าสไวหัวนะครับ โอเคเดี๋ยวจะมาปิดคลิป ตรงไหนดี ตรงนี้คงที่เหมาะที่สุดสำหรับผม เฮ้ยปืนใหม่เจ๊ Yo sup bro วันนี้ผมจะมาปิดคลิปนะครับก็ แน่นอนว่าผมมีเซนซอร์อาวุธสุดแกร่งของผมแล้วก็ มันมากกว่าที่คิดอีก เอาล่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้กับกระผมด้วยแล้วก็คลิปของผมอาจจะสนุกหรือไม่สนุกก็ได้มันอาจจะมีสาระหรือไม่มีสาระก็ได้แค่ผมใช้ไอ้นี่ไปฟาดหัวก็คุ้มแค่ไหนแล้วฮะ แล้วก็ มีคนมาว่ะแล้วก่อนปิดคลิปมันมีคนมา เอ้ยไอ้หนูสวัสดีเอาปูนไหมเพื่อนเฮ้ยมันยิงกูมันยิงมันยิงเอ้ยตัวตีมันคนหยาบ <laughs> คุณหยาบไม่นะ อันท่าเราทุกคนผมรับไม่ได้กับสิ่งนี้เอาเป็นว่าขอให้โชคดีกับการที่ผมจะปิดคลิปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ โดนยิง